สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้เราจะมาแนะนำการเปิด map ตรงบริเวณซ้ายสุดของ Inazuma ก็คือตรงบริเวณนี้เราจะไปเปิดวาร์ปที่เป็นเสาธาตุไฟฟ้าตรงเนี้ยหลายคนอาจจะเห็นแผนที่คร่าวๆแล้วในเว็บ HoYoLAB อะเป็นเว็บทางการของมิโฮโยนั่นแหละว่า map Inazuma เนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ในเกมเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้เปิดเนี่ยมันก็จะมืดๆตอนนี้ผมเปิดหมดละจากเส้นทางเนี่ยเราจะเดินมาตรงนี้เดินเลาะไปตามชายหาดแล้วข้ามมาเกาะเล็กๆตรงนี้แล้วก็มาถึงจุดวาร์ปตรงนี้ระหว่างเดินทางจากวาร์ปทางขวาเนี่ยมาตรงวาร์ปตรงหาดทรายเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ไม่มีอะไรมี monster กลุ่มเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะเริ่มวาร์ปจากตรงนี้แล้วกันเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเริ่มยากละถ้าใครเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะงงว่าเอ้าอยู่ดีๆทำไมเลือดลดเดี๋ยวเราไปดูกันพอมาถึงตรงเนี้ยใกล้ๆกับตรงเนี้ยมันจะมีฝนตกแล้วพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าเยอะมากใครอยากได้ปลดล็อกความสำเร็จอะฟ้าผ่ากี่ครั้งอะไรสักอย่างเนี่ยมาตรงนี้ก็ได้ ยืนเฉยๆเดี๋ยวมันก็ผ่าเราเองไม่ต้องวิ่งเข้าหา
모조 태양꽃.
แล้วฝนตกเนี่ย เหมาะกับการที่จะเล่นธาตุน้ำแข็งมากๆแช่แข็งรัวๆไอ้ดาบตรงเนี้ยเราจับเปล่าๆไม่ได้นะจะโดนช็อตจะโดนฟ้าผ่า เราต้องไปกดต้นไม้เรียกอิเล็กโทรกระนำมาก่อนแล้วค่อยไปเก็บ ไปดึงดาบ มันจะมีเย้ยเนี่ย มันก็จะมีศัตรูโผล่ขึ้นมา
창
흩날려라.
จงแข็ง อ้าว รู้สึกฝนหยุดตก แย่ละ แล้วมันก็จะได้กล่องขึ้นมาแต่ผมมาทีไรมันฝนมันตกฟ้าผ่าทุกรอบเลยนะ
모조
ตกอีกละ
춤추거라. 캬! 캬! 저랑 같이 비 를 피
เข้ามา ฉันคือคุณหนูอายากะแกไม่รู้จักซะแล้วพอเริ่มมาตรงสะพานเนี่ยมันจะเริ่มมีอะไรม่วงๆเดินมาตามสะพานตรงขวานี่
어떡해.
เย้ย เอื้อเลือดลดเอื้อเลือดลด เลือดลดก็เพราะว่าบริเวณเนี่ยในตัวเกมมันจะบอกว่ามีธาตุไฟฟ้าที่เข้มข้นเลือดเราจะลดตลอดเวลาวิธีป้องกันก็คือให้เก็บอิเล็กโทรกระนำเนี่ยในต้นไม้ไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยป้องกันได้ แล้วก็ข้ามมาตรงนี้ตอนนี้เราจะไปเปิดเสาวาร์ปตรงนั้นนะเลาะไปตามทางเรื่อยๆ เราก็เก็บไอ้ตรงเนี้ยเป็นระยะระยะแต่มันป้องกันฟ้าผ่าไม่ได้นะ มันแค่ป้องกันเลือดลด จากธาตุไฟฟ้าที่เข้มข้น แล้วก็จะมีตรงนี้ เพราะว่าไอ้อิเล็กโทรกระนำที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยตัวเม็ดม่วงๆเนี่ย มันอยู่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะข้ามไปฝั่งโน้น เราจะไม่สนใจ monster เราจะข้ามไปฝั่งโน้นก่อน อยู่บนบกอะเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ แต่ถ้าลงไปในน้ำสีม่วงๆเนี่ย ลดหวบๆเลย แล้วก็มาตรงทางซ้ายตรงนี้ กดอิเล็กโตรกระนำขึ้นไป เย้ย เนี่ยไหม เฮ้ย อีฟ้าผ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปโดยใช้อิเล็กโตรกระนำใช่ไหม แล้วจะใช้เนี่ย Thunder Sphere ไอ้ที่มันวาร์ปได้เนี่ยเรียกว่า Thunder Sphere แล้วก็มาเกาะข้างๆ เกาะข้างเดิมนะ อย่าไปเกาะอีกฝั่งนะ แล้วก็ปีนขึ้น จะเห็นแสงเนี่ยเป็นสีแดงๆ ถ้าเปิดแล้วจะเป็นสีฟ้า เราก็เดินไปตามทาง มาถึงนี้แล้วเราก็จะเปิดแผนที่ได้ กดแผนที่ขึ้นมาตรงนี้ก็จะสว่างขึ้นมา แล้วก็ไปสำรวจได้เต็มที่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ